ครับก็ขอสวัสดีนะครับ แฟนผู้ติดตามนะครับ ช่อง จอมยุทธน้อยพารวยนะครับ วันนี้ ช่องจอมยุทธน้อยพารวยก็จะพาทุกท่านนะครับ มาจุดธูป ขอ หวยเลขเด็ดนะครับ จากองค์ปู่องค์ย่านะครับ พญานาคราช ที่บูชามาจาก คำชะโนดนะครับ แล้วก็ บูชา ปี่เซียะนะครับเป็นสร้อยข้อมือปี่เซียะจากแม่น้ำหนึ่ง ก็เอามา บูชาแล้วก็ ขอโชคขอลาภด้วยกันนะครับวันนี้ เราก็มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ ธูป ที่จุดขอองค์ปู่องค์ย่า ปู่ย่าจะเมตตา ให้ เลขเด็ดตัวไหนนะครับเพื่อที่จะซื้อหวยรัฐบาล ในวันที่ 16 กันยายน 2564 นี้นะครับ เรามาลุ้นกันครับว่า เลขที่องค์ปู่องค์ย่า จะให้เรานั้นจะเป็นเลขตัวไหนนะครับ ก็เป็นแค่แนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นแค่แนวทางในการ ซื้อหวยรัฐบาล ซื้อลอตเตอรี่นะครับ เลขท้าย2ตัว3ตัว ลุ้นกันนะครับว่างวดวันที่ 16 กันยายน 2564 นี้ องค์ปู่องค์ย่าจะประทานให้ โชคให้ลาภเราตัวไหนนะครับก็ไปลุ้นกันเลยครับ ครับตัวแรกก็เริ่มเห็นหัว ลางๆแล้วนะครับก็มาดูกันว่าจะเป็น เลขอะไรนะครับ วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ทางช่องจอมยุทธน้อยพารวยนะครับ ได้จุดธูป ขอเลขขอเบอร์ ขอตัวเด็ดๆจากองค์ปู่องค์ย่าพญานาคราชนะครับแล้วก็ ปี่เซียะจากแม่น้ำหนึ่งที่บูชามานะครับ ก็มาขอ โชคขอลาภนะครับ ขอตัวเด็ดๆ ก็ขอเน้นย้ำนะครับว่าเป็นแค่แนวทางนะครับในการ ซื้อลอตเตอรี่ ซื้อหวยรัฐบาล2ตัว3ตัวนะครับ ใครชอบก็ตามนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ครับตัวแรกก็เริ่มเห็นแล้วนะครับ เรามาลุ้นมาดูกันเลยครับ ใครเห็นเป็นตัวอะไรเป็นเลขตัวไหนก็ คอมเมนต์มาบอกนะครับ คอมเมนต์มาด้านล่างคลิป นี้ได้เลยนะครับ บอกเพื่อนคนอื่นด้วยนะครับคนที่ติดตามช่อง จอมยุทธน้อยพารวยก็จะได้ถูกหวยรวยเบอร์ไปด้วยกันนะครับจะได้มีโชคมีลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ถูกลอตเตอรี่2ตัว3ตัวนะครับก็ ดูกันครับมาลุ้นกันเลยว่า องค์ปู่องค์ย่าท่านจะประทานให้ตัวไหนครับ ก็เป็นแค่แนวทางนะครับ แค่แนวทางทางช่องไม่ สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันนะครับ ก็เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาแล้วครับตัวแรก รู้สึกจะเป็นเลข2นะครับ เลข2เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่2เลยนะครับว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ ครับเรามาอยู่ใกล้ๆครับตัวที่2จะเป็นตัวอะไร มาลุ้นกันเลยครับ ก็จุดธูปขอ ตัวเลขตัวเด็ดนะครับจากองค์ปู่องค์ย่านะพญานาคราชที่บูชามานะครับ ก็มาช่วยปกปักรักษามา ให้โชคให้ลาภ ลูกให้หลานได้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ งวดวันที่16กันยายน 2564 นี้นะครับเลข จะได้เลขตัวไหนนะครับองค์ปู่องค์ย่าจะให้ตัวไหนเรามาลุ้นกันเลยครับ มาลุ้นไปด้วยกันครับ กับช่องจอมยุทธน้อยพารวยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง จอมยุทธน้อยพารวยด้วยนะครับ ก็เป็นเลขจาก จุดขอองค์ปู่องค์ย่า พญานาคราช เลขธูปปู่นะครับว่าจะ ท่านจะ เมตตาให้ตัวไหนก็มาดูกันครับ ก็ขอย้ำนะครับว่า เป็นแค่แนวทางนะครับในการซื้อ หวยรัฐบาลในการซื้อลอตเตอรี่นะครับ เลข2ตัว3ตัวนะครับ ไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ฝาก ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมาดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง จอมยุทธน้อยพารวยนะครับเพื่อที่จะได้นำคลิปใหม่ๆมาให้ ทุกท่านนะครับได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็จุด ใกล้ วันที่จะหวยออกนะครับวันนี้ก็วันที่12นะครับ จุด เพื่อที่จะซื้อหวยอีก 2 3 4 วันก็หวยออกแล้วก็พอที่จะหาซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ ถ้าจุดใกล้วันเกินไปก็เผื่อได้ตัวดีตัวเด็ด บางทีอาจจะโดน เลขเด็ดเลขดังนะครับอาจจะหาซื้อลอตเตอรี่ไม่ทันก็จะ เสียโอกาสนะครับก็เลยจุดวันที่ 12 วันนี้นะครับเพื่อที่จะ ให้ทุกท่านได้ มีโอกาสได้หาซื้อลอตเตอรี่ได้ ทันนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องจอมยุทธน้อยพารวยด้วยนะครับ ก็ เป็นแค่แนวทางนะครับ ครับตัวที่2เริ่มมาเห็นแล้วครับ รู้สึกจะเป็นเลข5นะครับ2 5แล้วครับมาลุ้นตัวที่3จะเป็นตัวอะไรนะครับ ก็ขอบารมีของ องค์ปู่องค์ย่า ช่วยดลบันดาลให้ ได้เลขเด็ดเลข ตัวเด็ดตัวดีนะครับที่จะ ออกนะครับวันที่ 16 กันยายน 2564 นี้ครับขอให้องค์ปู่องค์ย่า ดลบันดาลให้ ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนด้วยนะครับ ก็ มาลุ้นตัวที่3ต่อนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรตัวแรกก็2นะครับตัวที่3จะเป็นอะไร2 5แล้วมาลุ้นตัวที่3นะครับตัวอะไรครับ เลขสวยมากครับ2 5นะครับก็ ฝากทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมมาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องจอมยุทธน้อยพารวยด้วยนะครับ มาแล้วครับตัวที่3ครับเริ่มเห็น หัว ลางๆแล้วนะครับว่าจะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวมาลุ้นกันใกล้ๆนะครับ มาลุ้นตัวที่3จะเป็นตัวอะไร เลขตัวไหนครับองค์ปู่องค์ย่าก็ขอบารมีขององค์ปู่องค์ย่า จงช่วยดลบันดาลให้ ได้เลขเด็ดเลขดังเลขดี ให้ ลูกหลานได้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับวันที่16กันยายนนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง จอมยุทธน้อยพารวยด้วยนะครับ มีเลขเด็ดเลขดังก็จะนำคลิป มาลงช่องให้ทุกท่านได้ ลุ้นกันนะครับ ครับมาแล้ว เหมือนจะเป็นเลข0นะครับหรือว่าท่านใดเห็นเป็นเลขตัวอะไรก็คอมเมนต์ลงมาบอกด้วยนะครับว่าเห็นเป็นเลขตัวอะไร ก็อย่าลืมนะครับ250นะครับ052 520 5225 5005นะครับซื้อ หาเลือกซื้อได้นะครับ ลอตเตอรี่งวดนี้ เผื่อโชคดีนะเผื่อ องค์ปู่องค์ย่าให้พรตัวเด็ดตัวดีตัวดัง ถูกหวยรวยเบอร์ครับงวดนี้ลอตเตอรี่งวดนี้16กันยายน 2564ครับอย่าลืมนะครับเลข ตัวนี้ที่หลวงปู่องค์ปู่องค์ย่าให้นะครับ250นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดี โชคถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนนะครับสวัสดีครับ